รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งกับผมนิรุตติ สิริจันยาในรายการศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับช่วงแรกของวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องความเชื่อในศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยแต่ไม่ใช่ความเชื่อฮวงจุ้ยแบบงมงายนะครับอย่างเช่นการตั้งฮกลกซิ่วไว้ในบ้านมีความเชื่อว่าจะทำให้มั่งคั่งร่ำรวยมีอำนาจจริงหรือไม่ <laughs> เพราะบางครั้งก็มีความเชื่อผิดๆปะปนอยู่ด้วยอ๋อสำหรับเรื่องนี้คุณอ้อและอาจารย์มาสินแสไฮเทคของเรามีคำตอบในช่วงพลังแห่งศรัทธาครับ
ช่วงพลังแห่งศรัทธา สนับสนุนโดย สอสิริแสง ติดตั้ง เอ็น จี วี ต้องสอสิริแสง ที่สุดแห่งความคุ้มค่าในยุคน้ำมันแพง เครื่องใช้ไฟฟ้าฮานาบิชิ ฮานาบิชิ เครื่องใช้ไฟฟ้าคุณภาพคู่ครัวเรือน
ค่ะท่านผู้ชมคะแล้วช่วงนี้ค่ะช่วงพลังแห่งศรัทธาเราก็ยังอยู่กับซินแสไฮเทคผู้ที่มีความรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับศาสตร์ของฮวงจุ้ยเพราะฮวงจุ้ยไม่ใช่เรื่องที่งมงายอีกต่อไปค่ะไม่ใช่ใครค่ะท่านอาจารย์มาศเคหาธรรมสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะวันนี้นะคะอ้อก็จะมาพูดคุยกับอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องฮกลกซิ่วเนี่ยแหละค่ะที่คนเขาจะเอาไว้ตั้งตามบ้านทั่วไปนะคะสามารถทำให้พวกเราเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองได้จริงป่ะคะอาจารย์
ครับที่จริงแล้วเนี่ยครับฮกลกซิ่วเนี่ยนะเป็นตุ๊กตามงคลนะครับที่คนจีนเนี่ยเขามอบให้กับกันในวันปีใหม่เพื่อเอาไว้ระลึกถึงคุณสมบัติที่ดีสามด้านของชีวิตที่เราควรปฏิบัตินะครับคือหนึ่งนะคุณฮกนะครับเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำธุรกิจทำมาหากินจนเจริญรุ่งเรืองนะครับรวยเหมือนกับอันดับหนึ่งของประเทศจีนโบราณนะครับนะ
ค่ะ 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 อืม
ส่วนคุณฮกเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจในการรับใช้สังคมเป็นข้าราชการที่ดีนะครับจนกระทั่งได้รับการยกย่องจากฮ่องเต้นะครับขึ้นมาเป็นมหาอมาตย์เอกนะครับในขณะที่คุณซิ่วเนี่ยเป็นคนที่รู้จักดูแลสุขภาพทั้งสุขภาพจิตให้อารมณ์แจ่มใสเห็นเขายิ้มเห็นไหมแล้วก็สุขภาพกายซึ่งสามท่านนี้เนี่ยนะก็จะเป็นตัวอย่างของบุคคลที่ประสบความสำเร็จชีวิตสามด้านนะครับคนจีนจึงได้เอา ตัวท่านทั้งสามเนี่ยมาสร้างเป็นรูปปั้นนะครับไว้มอบให้แก่กันและกันในโอกาสพิเศษนะครับเพื่อไว้เตือนสติเตือนใจกันและกันว่าหนึ่งนะครับทุกวันเราต้องมีฮกก็คือตั้งใจทำธุรกิจตั้งใจทำมาหากินบริการลูกค้าให้ดีๆด้วยความซื่อสัตย์สุจริตคนจะมาใช้บริการเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็จะเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ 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 ค่ะ
สองนะครับต้องมีลกก็คือมีการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สังคมนะครับไม่ใช่โมแต่เอาของเราคนเดียวนะไม่สนใจสังคมนะครับแล้วก็สามต้องมีซิ่วก็คือไม่ใช่โมแต่บ้างานนะครับไม่ว่าจะงานส่วนตัวหรืองานสังคมต้องรู้จักดูแลสุขภาพจิตและสุขภาพกายไปพร้อมกันด้วยนะครับทำชีวิตให้ทุกวันมีความสุข
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ให้เอาเขาเป็นเยี่ยงอย่าง
ครับถูกต้องครับ
และอีกเรื่องหนึ่งอะค่ะอาจารย์ การที่เราปลูกไม้มงคลเนี่ย เราปลูกแล้วใครรวยเราจะรวยไหมคะอาจารย์
สมัยโบราณเขามีภูมิปัญญาก็คืออันไหนที่มีประโยชน์นะครับอย่างมะยมนะครับขนุนนะครับพวกนี้เนี่ยเขาเป็นผลไม้ที่มีวิตามินสูงนะครับ
ค่ะ มะยมขนุน อ๋อค่ะ
ถ้าปลูกไว้ที่บ้านเนี่ยออกดอกออกผลเมื่อไหร่เราก็กินได้ทันทีมีประโยชน์
ออกตลอดปีเลย
อ่าถูกต้องครับ
ค่ะ
นะเขาจึงตั้งชื่อเพราะๆเพื่อให้คนอยากเอามาปลูกที่บ้าน
อื
นะครับไม่ใช่ปลูกมะยมแล้วจะทำให้มีคนสนับสนุนคนนิยมเจริญรุ่งเรืองนะครับสำหรับต้นลั่นทมเนี่ยนะครับแท้จริงแล้วเนี่ยด้วยความที่กิ่งของมันเนี่ยเปราะ
ม ค่ะ ค่ะ
นะครับเด็กสมัยโบราณเนี่ยไม่มีอะไรเล่นก็ปีนต้นไม้เล่น
ค่ะ
นะกิ่งเปราะเนี่ยก็หักหักเนี่ยเด็กก็มักตกลงมาแล้วมีอุบัติเหตุเจ็บตัวหรือเสียชีวิต
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับเขาจึงตั้งชื่อให้น่ากลัวคือลั่นทมแปลว่าโศกเศร้า
อืม อืมค่ะ
เพื่อให้ไม่เอามาปลูกกันในบ้าน
อ๋อค่ะ
นะครับเด็กจะได้ไม่ปีเล่นนะจะได้มีไม่มีเรื่องลั่นทมจริงๆ
อ๋อ เป็นความเชื่อของโบราณเลยตั้งแต่สมัยนานมาแล้วนะคะ เขาจะบอกว่าห้ามหันหัวนอนไปทางทิศตะวันตกอันนี้จริงหรือเปล่าคะ เป็นทิศของคนตาย
ครับ
ค่ะ
ที่จริงแล้วไม่ถูกต้องนะครับในวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยทิศทุกทิศดีหมดอยู่ที่ว่าดีกับใครหรืออาจจะเป็นทิศร้ายก็ได้อยู่ที่ร้ายกับใครอันนี้จะต้องเช็ควันเดือนปีเกิดของเราว่าพลังในตัวเราเนี่ยสัมพันธ์กับทิศไหน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างทิศตะวันตกเนี่ยเป็นธาตุทอง
ค่ะ
ถ้าดวงใครต้องการธาตุทองหันตะวันตกก็เจริญรุ่งเรืองนะครับที่เราบอกว่าตะวันตกไม่ดีหันหัวนอนไปแล้วมีปัญหาเนี่ยเป็นเรื่องของศาสนาเป็นเรื่องความเชื่อนะครับไม่เกี่ยวกับวิชาการในทางฮวงจุ้ยนะครับ
หมายความว่าไม่เกี่ยวกับฮวงจุ้ยเลย
ครับที่จริงแล้วเนี่ยมันเกิดจากการที่สมัยก่อนเนี่ยนะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยมักจะนิยมให้พระสงฆ์เนี่ยหันหัวนอนไปที่ตะวันตกเพราะเป็นสัญลักษณ์ของการดับกิเลสพระอาทิตย์เกิดขึ้นมาเนี่ยเหมือนมีกิเลสขึ้นมาในใจ
อ๋อ ค่ะค่ะ
นะครับส่วนพระอาทิตย์ตกเนี่ยก็คือเหมือนกับกิเลสดับลงสนิทสงบ
อือหือ
นะครับ ก็เลยบอกว่าให้พระสงฆ์เนี่ยหันหัวนอนไปทางทิศตะวันตกเพื่อแม้แต่ตอนนอนหลับเนี่ยก็ต้องมีสติระลึกว่าเราจะนำจิตของเราไปสู่ความสงบนะดับกิเลสให้สูญสิ้นให้ได้
โอ้โห ท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะ ได้ความรู้กับท่านอาจารย์มากมายเลยทีเดียวค่ะ แล้วสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามให้ได้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เรื่องของความเชื่อความศรัทธาในฮวงจุ้ยนั้นเราควรจะเชื่อแบบมีเหตุมีผลนะครับ หรือว่าอย่างน้อยเราไตร่ตรองให้รอบคอบซะก่อนก่อนที่จะเชื่อ หวังว่าเรื่องที่ผ่านสายตาคุณผู้ชมไปแล้วคุณผู้ชมสามารถจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับพักกันสักครู่หนึ่งแล้วช่วงหน้าเรากลับมาดูเรื่องปาฏิหาริย์ที่เพิ่งเกิดมาเร็วๆนี้เองที่จู่ๆนั้นได้ค้นพบพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูปเก่าแก่อายุร้อยกว่าปีที่วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารครับ
Easy Insure คุ้มครองง่ายๆ แบ่งจ่ายสบายๆ
เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ครับเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายนเวลา สิบแปดนาฬิกาที่วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารซึ่งอยู่ในระหว่างการบูรณะปฏิสังขรณ์พระบรมธาตุมหาเจดีย์ซึ่งจะเป็นเรื่องบังเอิญหรืออย่างไรก็ไม่ทราบได้ที่ทางวัดได้พบว่าภายในพระบรมธาตุมหาเจดีย์นั้นมีห้องลับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อายุร้อยกว่าปีเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูเรื่องนี้พร้อมๆกับทีมงานของเราในช่วงพลังแห่งปาฏิหาริย์ครับ
ช่วงพลังแห่งปาฏิหาริย์ สนับสนุนโดย ลูกชิ้นโกเด้ง เด้งได้เด้งดีลูกชิ้นดีต้องโกเด้ง
ชาเขียวและกาแฟเพอร์เฟคโต้ต้องอโรมาคิง
จากข่าวการค้นพบพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูปเก่าแก่อายุร้อยกว่าปีณวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารฝั่งธนบุรีเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองทำให้ประชาชนที่ทราบข่าวต่างพากันมากราบไหว้ไม่ขาดสายเพราะเชื่อถึงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์และอีกส่วนหนึ่งเพื่อเป็นมงคลให้กับตัวเอง
ผมได้ทราบว่าทางวัดประยุรวงศ์นี่ได้ มา เปิดกรุนะฮะแล้วก็ได้พบพระบรมธาตุนะครับแล้วก็พุทธรูปรวมทั้ง พระเครื่องต่างๆซึ่งนับว่าเป็นมีมูลค่ามหาศาลเนี่ยผมรู้สึกปลื้มปิติและยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะในชีวิตผมเนี่ย ก็จะเจ็ดสิบอยู่แล้วเนี่ยนะก็ไม่เคยเห็น พระที่ได้มาจากกุจริงๆเลยนะเพิ่งมาเห็นกับตาในวันนี้เป็นบุญของผมอย่างมากนะฮะแล้วก็ผมว่าเป็นบุญของวัดเป็นบุญของคนไทยเลยที่ได้ปรากฏได้เห็นกับ สิ่งที่ล้ำค่าเหล่านี้นะครับ
การที่พระเดชพระคุณพระธรรมโกษาจารย์พบในครั้งนี้เป็นวันที่ห้าแล้วก็เป็นวันที่ มีความสำคัญนะฮะ และก็ในช่วงเวลาที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั้นได้หายพระประชวรเสด็จกลับพระบรมมหาราชวังได้อย่างปลอดภัยซึ่งก็เป็นความปลื้มปิติของพระสงฆ์นิกรโดยทั่วหน้า และวันนี้ทางวัดประยุรวงศาวาสก็ได้พบพระบรมสารีริกธาตุพร้อมด้วยพระมีค่าอย่างมหาศาลก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ คล้ายๆกับเฉลิมฉลองหรือ ถวายต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเช่นเดียวกัน
วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารทำการบูรณะปฏิสังขรณ์พระบรมธาตุมหาเจดีย์ เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา มหาเจดีย์องค์นี้มีอายุถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ปี และเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครอีกด้วย ขณะทำการบูรณะ สิ่งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เมื่อพบห้องลับภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอีกทั้งพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สมัยเชียงแสน อยุธยา และรัตนโกสินทร์ตอนต้น มีอายุหลายร้อยปี จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ องค์ ไม่เพียงเท่านี้ ยังได้พบกระดานชนวนที่จารึกเป็นอักษรขอมและไทยไว้ แต่สิ่งที่น่าแปลกก็คือ การค้นพบครั้งนี้ ตรงกับคำทำนายในกระดานชนวนที่จารึกไว้ว่า ได้ฤกษ์พระธรรมบรรจุพระเจดีย์ในวันศุกร์ขึ้นแปดค่ำเดือนแปด ปีมะแม หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า พระพุทธศาสนา สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เป็นส่วนการล่วงมา และ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นส่วนอนาคต
อยู่วัดประยูรมาก็ตั้งนานไม่เคยคิดจะปีนป่ายขึ้นไปตรวจบนเจดีย์ ก็ทำให้รู้สึกว่าอยู่ไม่ได้ต้องขึ้นไปข้างบน วันที่สี่พฤศจิกายนไปดูการก่อสร้างทั้งหมดเลยบูรณะปฏิสังขรณ์ พอ เอ่อกลับมาลงมานี่มีความรู้สึกว่าต้องหา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าบรรจุอยู่ที่ไหนให้เจอมิฉะนั้นเนี่ยเราจะเอาพระธาตุพระบรมธาตุจากศรีลังกาไปซ้ำกันอีกมันต้องดูว่าของเก่าอยู่ที่ไหนพอขึ้นไปแล้วไปพบเนี่ยอัศจรรย์ใจมากก็คือกระดานชนวนแผ่นนี้นะ ซึ่งผูกอยู่ในใกล้ๆกับพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยผูกดวงพุทธเจ้าไว้ด้วยวันที่ นำพระธาตุจากศรีลังกามา เราก็ประกาศเลยว่าวันที่สิบเจ็ดจะไปแห่พระธาตุมาจากศรีลังกา พอวันที่สิบหกเราจัดงาน ฟ้าผ่าพระเจดีย์ นะผ่าลงมาอย่างรุนแรงแล้วก็ถึงจะมีสายล่อฟ้าก็ตามเนี่ย แต่ไฟฟ้าในวัดดับมันก็เป็นสิ่งที่อาตมาคิดว่า เอ๊ะมันจะมีอะไรยังไงหรือว่า ปาฏิหาริย์พระธาตุนะฮะจากศรีลังกาหรือปาฏิหาริย์สิ่งที่อยู่ในพระเจดีย์จะต้อนรับหรือไม่ต้อนรับอันนั้นก็คือสิ่งที่ว่าของใหม่กับของเก่าเนี่ยจะเข้ากันได้ไงจึงต้องสำรวจของเก่าก่อนไง
นับว่าเป็นเรื่องปาฏิหาริย์และน่าอัศจรรย์ทีเดียวนะครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้แต่ที่น่าแปลกก็คือคำทำนายจากกระดานฉนวนสมัยพุทธกาลแผ่นนี้ เราพักกันตรงนี้สักครู่หนึ่งช่วงหน้าจะเป็นช่วงของสวรรค์มีตาที่เราจะไปร่วมกันมอบน้ำใจให้กับชายชราผู้ที่ใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณค่าส่วนเขาจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเรากลับมาพบกับเขาครับ
Easy Insure คุ้มครองง่ายๆ แบ่งจ่ายสบายๆ
สวรรค์มีตาในวันนี้เป็นเรื่องที่น่ายกย่องและน่าที่จะเอาเป็นตัวอย่างทีเดียวทั้งทั้งที่ชีวิตของเขานั้นมีความยากลำบากอยู่แล้วแต่เขายังใช้เวลา ใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณค่าบางทีนะครับอาจจะดีกว่าคนบางคนที่เกิดมาแล้วไม่เคยทำอะไรเลยก็ได้ครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เราตามคุณอ้อไปพบกับชีวิตของเขาในช่วงสวรรค์มีตาครับ
ช่วงสวรรค์มีตา สนับสนุนโดย มุ้งตรานกนำโชค นอนหลับสบายไม่มียุงแมลงรบกวนต้องมุ้งตรานกนำโชค ผลิตด้วยวัสดุโพลีเอสเตอร์ อากาศถ่ายเทสะดวกต้องมุ้งตรานกนำโชคเท่านั้น เอ เจ ดี วี ดี กระหึ่มไม่แพ้ใคร เอ เจ ดี วี ดี Home Theater พระเอกตัวจริง
สวรรค์มีตาในวันนี้นะคะอ้อและทีมงานได้มาพบกับคุณลุงวัย หกสิบ ปี อดีตทหารผ่านศึกที่ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าด้วยการกวาดถนนค่ะ แม้จะมีชีวิตที่ยากลำบาก แต่ก็ไม่อายใครเพราะว่าเป็นการทำความดี ตามอ้อมาพบกับคุณลุงเลยค่ะ
บนทางเดิน ที่ฉันเลือกเดิน ก็คือเส้นทางแห่งชีวิต
สวรรค์มีตาครั้งนี้ได้เห็นชีวิตที่ลำบากแต่ไม่เคยโทษชะตาชีวิตของคุณลุงสำลิดมาลัยวัย หกสิบ ปี ที่อดีตนั้นเคยได้รับใช้ชาติด้วยการเป็นทหารผ่านศึกสงครามลาวเวียดนาม เวลาประมาณตีสองจนกระทั่งถึงเที่ยงวันของทุกๆวัน บริเวณถนนสายวัดป่าโคก ใกล้สถานีรถไฟอยุธยา เราจะเห็นภาพของคุณลุงสำริดเดินกวาดถนนวันละหลายสิบกิโลอย่างขมักเขม้น คุณลุงบอกกับทีมงานว่าสิ่งนี้ไม่ใช่อาชีพ แต่เป็นยามว่างจากการรับจ้าง หรืออาจจะเรียกว่าเป็นงานอดิเรกที่ทำมาแล้วหลายสิบปี การใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าเช่นนี้ จึงทำให้ชาวบ้านที่พบเห็นภูมิใจและแห่กันติดเหรียญชื่นชมจนเต็มตัว พร้อมหาข้าวปลามาให้กิน
ให้คนได้เห็น ให้โลกได้รู้ที่รออยู่ ก็คือความจริง
อยู่เฉยๆมันไม่มีประโยชน์นะเราทำเพื่อสังคมเพื่อส่วนรวมเนี่ยนะเพราะเมื่อก่อนลุงฝ่าอยู่ในหมู่บ้านนี่ใช่ไหมล่ะฝ่าแต่ตอนนี้ลุงเห็นว่าเราออกขยับขยายไปข้างนอกมาช่วยเขาฝาดอะไรเงี้ยนะเพื่อส่วนรวมสังคมเนี่ยมาก่อนเนี่ยนะ องค์สมเด็จพระบาทพระเจ้าอยู่หัวท่านมีพระชนมพรรษาครบแปดสิบปีลุงก็ขอทำความดีถวายพระองค์ท่านตลอดมาจนกว่าจะชั่วนั่นนะ กวาดมาเรื่อยจนยี่สิบกว่าปีแล้วดีใจภูมิใจผู้ใหญ่น้ำตาไหลที่ท่านหายป่วยนะ ลุงลุงจะไปลงไอ้แบบบัตรอวยพรลุงไม่มีปัญญาเข้าไปหรอก แต่เราทำความดีอย่างนี้ก็พอภูมิใจแล้ว
ปัจจุบันคุณลุงสำลิดเลิกขับรถให้กับคณะลิเกจำเนียรน้อยแล้ว แต่ยังคงอาศัยโรงรถที่บ้านจำเนียรน้อยเป็นที่นอนอยู่ และอาศัยน้ำใจจากญาติพี่น้องและคนใจบุญ ช่วยซื้อข้าวปลาอาหารมาให้บ้าง เนื่องจากคุณลุงไม่มีครอบครัว และไม่มีเงินสงเคราะห์ หรือเงินที่ทางราชการมาช่วย แต่อย่างใดก็ตาม ความดีอันยิ่งใหญ่ที่คุณลุงทำอย่างไม่อายใครครั้งนี้ทางรายการศรัทธาปาฏิหาริย์ร่วมกับบริษัท Easy Insure บริษัทสอสิริแสง เครื่องใช้ไฟฟ้าฮานาบิชิ เครื่องเล่น เอ เจ ดี วี ดี เครื่องใช้ไฟฟ้าออโต้ ทิพยประกันภัย และมุ้งตรานกนำโชค ขอมอบทุนเลี้ยงชีพและเครื่องอุปโภคบริโภคไว้เพื่อช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้กับคุณลุงได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าเช่นนี้ต่อไปค่ะ
เราเต็มใจทำความดีได้อย่างหนึ่งเราไม่ต้องไปอายใครไม่ต้องกลัวใครเขาว่าอะไรเงี้ยนะ ท่านี้ลุงก็ภูมิใจแล้ว
ความดีนั้นทุกคนทำได้ข้อสำคัญก็คือเริ่มต้นทำความดีตั้งแต่วันนี้เพราะสวรรค์ย่อมมีตาเห็นผู้ที่ประพฤติดีทุกคนนะครับถ้าคุณผู้ชมมีคำแนะนำมีคำติชมส่งเข้ามาได้ในรายการตามที่อยู่ที่เห็นอยู่นี้นะครับสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้า สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าสวัสดีครับ